สุดยอด Hidden Gem
น่ารักเลย
น่ารักมาก It's so nice
ทุกทางการอีกเรื่องเวลาค่ะพี่ชิง กลางเมืองเชียงใหม่
พี่เจข้างหน้าคืออะไรอ่ะประตูเมืองมะ
ข้างหน้าคืออะไร น่าจะใช่นะ
North Gate
ที่เนี่ยเชียงใหม่ เชียงใหม่
อ๋อ ประตูท่าแพ
ใช่ค่ะ ไปค่ะ
อาคารไปรษณีย์ที่
AD 1901
ใช่ ตั้งแต่ปี 1901นะฮะ
AD
อายุ100 ปีนะฮะ
101
ก็แวะขึ้นมาที่ castle ตรงนี้ก็ได้ที่ St. Mary's Church ก็จะเห็นวิวเมือง เห็นสะพานทั้งสองฝั่งของ โอเคทุกคนวันนี้เรานั่งรถที่ Severn Valley Railway นะครับ กลับมาที่ Bridgnorth เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเล่นหาอะไรกินในเมืองกันเล็กน้อย แล้วก็กลับบ้านแล้วนะครับ
แต่ โซนนั้นสวยนะ
สวยเนี่ยที่ไม่มีหัวโบสถ์โผล่ขึ้นมาข้างบนนะสวยมากพี่ชิง <laughs> ทุกคนข้างหลังคือสะพาน
ถ้าเราจะเดินไปที่ town hall อะ If you walk
เรากำลังตัดสินใจอยู่ ว่าเราจะเดินไป
if we cross the road there, then we walk to the left and we go to the corner.
หรือว่า เราจะเอารถไป
Right now, it's nice time ready to change.
อืม
จากที่เห็นในแผนที่นะครับ ซึ่งเราอยู่ตรงลูกศรสีแดง เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเที่ยวในเมืองกันครับ
เนี่ยดูดิมันเป็นแบบถนน curve curve เหมือนมาเที่ยวยุโรปแบบอิตาลีที่เป็นเมืองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย สุดยอด Hidden Gem
น่ารักเลย
น่ารักมาก ในขณะที่เขาอยู่อาศัยกัน แบบ บ้านคนอ่ะ เราก็มาถ่ายรูปบ้านเขา
คือเป็นบ้านคน
ใช่
สร้างแบบ
ใน landscape ที่มัน
Built along the hill.
ใช่โอ้ยเดินขึ้นอีกแล้วกูเหงื่อท่วมแน่เลย ทุกคนคะ เดินขึ้นเนิน
อ๋อใน
แต่เมืองน่ารักมาก เราจะพยายามชื่นชมบรรยากาศ ให้เพลิดเพลินไปนะ
พอเป็นย่านที่อยู่อาศัยเลยไม่ค่อยกล้าถ่าย ถ่ายไปเถอะ
The
แต่สวยมาก
Nutshell
ใช่ไหมล่ะ
น่ารัก
ของคนมีตังค์เจมบอกว่าบ้านแถวนี้น่าจะแพงนี่คือต้น olive นะคะ
อ่า
ดูแค่นี้แหละตอนนี้กำลังศึกษาหาข้อมูลอยู่
กินแต่ลูกมันอย่างเดียวไม่เคยดูเลยนะฮะว่าต้นมันหน้าตาเป็นยังไง
เพิ่งมารู้เมื่อปีที่ผ่านมาตอนแบบว่าหาต้นไม้ลงหลังบ้าน อ๋อนั่นคือต้น olive อยากปลูกต้นแบบนี้มากเลยที่มันแบบว่าห้อยๆอ่ะ จะอารมณ์แบบบริจิทัลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ยังไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรเลย แล้วมันก็เป็นดอกไม้ลงมา
ไม้เลื้อย
ขอหยุดหายใจแป๊บ
ปรากฏขึ้นไปประตูปิดค่ะทุกคน
เจเจจะบอกว่าไปต่อค่ะ เจมคือประมาณแบบว่า เหมือนแบบเดินทางลาด
เดี๋ยวนะไอศครีมอยู่ตรงไหนนะคะ Could you remind me where is the ice cream?
That's the mission for this evening.
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่กลางเมืองแล้วค่ะ
ทำไมพูดแล้วเลทมันนี้
It's so nice.
ทุกทางการอีกที่เราเวลาพักพิงกลางเมืองเชียงใหม่
ฉันชอบ The Old Swan ที่แบบมีความโค้งโค้ง
The Old Swan คืออาคารโบราณที่อยู่ทางขวามือนะครับ แต่ก่อนเป็นโรงแรมเก่าชื่อ The Swan Inn ปัจจุบันเป็น The Old Swan Pub เป็นผับนะครับ แต่ว่าตัวสถาปัตยกรรมสวยงามมากเลยทุกคน
นาฬิกาเก๋อะ
อาคารทาวน์ฮอลล์ของเมืองบริดจ์นอร์ธที่เห็นตรงนี้ สร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 ช่วงหลังสิ้นสุดสงครามกลางเมืองที่เราไปดูที่นอตติงแฮม ลักษณะเป็นอาคาร2ชั้น ชั้นบนเป็นที่ทำการ ชั้นล่างเป็นที่เปิดโล่ง ปัจจุบันเป็นตลาดขายของ local ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ ใครผ่านมาแถวนี้ก็ลองแวะดูนะครับ
คนเมืองน่ารักมาก เหมือนอยู่ยุโรป อากาศก็ดีผู้ชายก็ดีทุกคนไม่อยากกลับไทยแล้ว
อากาศก็ดี
I made a decision.
ที่สไปมาที่ไทย
<laughs> I made a decision. Thank you.
จริงก็คือมันเวอร์ เขามองแล้วเขาแซวเธอน่ะ
Hi,
ขับรถทีวีด้วยนะ
darling.
ไปเลยขึ้นรถ
<laughs>
ใช้ได้ยุ
Do you want to try exotic Thai food? พี่ชิงอยากกินไอติมประมาณไหนคะ
ไม่เลย ของคนนั้นนี่อยากกิน
ขอเดาว่าพี่ชิงจะกินช็อกโกแลต
ไม่ใช่พี่ พี่อยากกินน้ำอีกแล้ว
นี
บ่ราวนี่มัน มิ้นช็อก
mint choc โอเค
ไม่กลิ่นทะเลแต่ไม่ใช่เนาะ ไม่น่าใช่นะ
กินเค็มเหงื่อหนูแหละ
ไม่ใช่
<laughs>
ใช่เหรอ ไม่ใช่ กินเหงื่อเจมหรือเปล่าเดินมา ไม่ใช่ มันร้อนอ่ะ
จีเจข้างหน้าคืออะไรอ่ะประตูเมืองมะ
ข้างหน้า น่าจะใช่นะ
North Gate
ที่เนี่ยเชียงใหม่ เชียงใหม่
อ๋อ ประตูท่าแพ
ใช่ค่ะ ไปค่ะ แล้วเราก็จะไปเดินที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น night market ต่อ
ใช่ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามประตูท่าแพไปเพื่อที่จะไปช้อปปิ้งกันที่กาดหลวง
ใช่ไหมเมืองเก่า
ประตู North Gate เป็นหนึ่งใน5ประตูของเมืองบริดจ์นอร์ธ แต่เดิมในยุคกลางมีหอคอยที่มีบันไดวนสองข้างขึ้นมาข้างบน กำแพงสร้างด้วยหิน ชั้นบนเป็นอาคารไม้ ต่อมาในช่วงปี 1740 ตรงกับรัชสมัยของคิงจอร์จที่ 2 ก็ได้สร้างใหม่ด้วยอิฐอย่างที่เห็นในปัจจุบันครับ
คนคือบรรยากาศเมืองน่ารักมาก แล้วก็เป็นถนนเล็กๆ ทุกคนร้านไอติมปิดแล้วค่ะ จะกินอะไรดีคะ The King's Head ฟังดูเหมือนหลุดมาจาก Game of Thrones
คล้ายๆแล้วก็มีร้าน
นะไม่ใช่ ร้านเค้ก เรามาเจอร้านนี้ทุกคน Delightful Dessert อากาศแบบนี้เหมาะกับร้านไอศครีมมากๆ ได้แล้วทุกคนตอนนี้ได้ไอศครีมเลมอน เลมอนไหมเลมอนเลมอนซอเบต์ ทุกคนเลมอนซอเบต์ร้านนี้ดีมาก เลมอนแบบเลมอนตะโกนเลมอนตะโกนเลมอนอย่างเงี้ยเลย หอม เปรี้ยวแต่ว่าเขาจะแบบไอครีมมันจะดูใสๆหน่อยนะขาวๆนี่ร้านนี้นะคะ ชิมสั่งอะไรนะ mint choc ซื้อหวยก็ถูกแหละ
ตามหาคนมาคนนั้น
ทุกคนคิดว่านี่คือการจีบของผู้ชายหรือเปล่า
The one with the ก็เป็นไปได้นะคะ
คือถ่ายรูปกันอยู่แล้วพอเดินถ่ายรูปเสร็จเขาบอกว่าเออจริงๆอะต้องถ่ายจากมุมที่แบบเป็น
แล้วพอจบบุตรเขย
มุมช้อนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเอ๊ะเขากำลังจีบเราอยู่หรือเปล่า
จริง มาเป็นซีรีส์แล้วค่ะ เขาเปิด conversation ไงหาเรื่องคุยเราไม่น่ารีบเดินเลย
Yeah nice starter
เราไม่น่ารีบปิดนะ
a nice starter conversation
เราควรจะบอกว่า
เราไม่น่ารีบปิด
really ใช่ไหม
ตัวนิดนึงใช
แล้วเราก็บอกว่า
่
you มี trick อย่างอื่นอีกหรือเปล่าไหน เราแบบว่า
Really
บอกหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
เออเราคิดช้าไปแหละทุกคน
สงสารคนที่มาด้วยด้วย
ตกใจอยู่ว่าแบบ You can say แพงเวอร์
รวมค่า
for very expensive
ไอเนี่ย รวมค่า แต่ว่าเหมือนหลังๆเขาเปลี่ยนเป็น
เออ
BRT
ระวังรถนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนอีกแล้วไม่รู้ดีกว่า
โอ้ยเก๋อ่ะมุมเนี้ยพี่ชิงมุมเนี้ยสวยที่เห็นยอดโบสถ์โผล่ขึ้นมาค่ะ
เออเนี่ย
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปโบสถ์กันนะคะ
มาข้างหลังเห็นนิดเดียว
เซนต์แมรี่ อาคารไปรษณีย์อายุ100 ปีทุกคน
ก่อนสองต้องไป
มันเลิศ อาคารไปรษณีย์ที่
AD 1901
ใช่ ตั้งแต่ปี1901นะคะ อายุ100 ปีนะคะ ทุกคนคะ ระหว่างดิฉันกับร้านนี้ ใครดอกมากกว่ากัน คอมเมนต์มาเลยนะ ดอกไม้เยอะมาก คอมเมนต์มาว่าระหว่างฉันกับร้านใครดอกเยอะกว่ากัน โอ้ถึงแล้ว ก็ถ้าใครแวะมา บริดจ์นอร์ธนะคะ ก็แวะขึ้นมาที่ castle ตรงนี้ก็ได้ที่ St. Mary's Church ก็จะเห็นวิวเมืองเห็นสะพานทั้งสองฝั่งของเมือง
นี่เป็นไง
ต้นไม้บังนิดนึง สวยงามค่ะทุกคน บรรยากาศแบบสไตล์ ชนบทอังกฤษ เออ มุมนี้ดี
ดีอาจจะไม่เห็นสะพานแต่ว่าสวยอยู่
สวยครับ ชอบหลังคา copper ที่มันแบบเวลาผ่านอากาศแล้วมันจะกลายเป็นสีเขียวๆฟ้าๆเพราะว่า
เพราะอะไรคะ เอาสูตรเคมีขึ้นมา
มันเกิดออกไซด์โครงสร้างออกไซด์ของ copper มันจะทำให้เกิดสี
เกิดการออกซิไดซ์ใช่ไหม
ของการ oxidize
โบสถ์เซนต์แมรี่แมกดาเลน ปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าสร้างมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 12-13 ตั้งอยู่ภายในอาณาบริเวณของปราสาทเมืองบริดจ์นอร์ธ ต่อมาในคริสตศตวรรษที่ 18 โทมัส เทลฟอร์ด ก็ได้มาออกแบบตัวอาคารโบสถ์หลังใหม่ให้กับที่นี่ โทมัส เทลฟอร์ด เป็นวิศวกรโยธาชาวสกอตที่มีชื่อเสียงมากในยุคนั้นนะครับ ก็คือโบสถ์ที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน ความสูงด้านหน้าของหอนาฬิกาสูงถึง 37 เมตรเลยทุกคน
นะคะ เสียงระฆังโบสถ์แปลว่าเราต้องกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวประตูนรกปิด
โอ้
ผีทั้งหลายกลับบ้านได้แล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนแรกที่เดินผ่านมาคือไม่ทันสังเกตเรานึกว่า มันคือแผ่นพื้นปูทางเดิน แต่ไม่ใช่ มันคือสุสาน อยู่รอบๆโบสถ์
บ้านน่ารัก แบบอย่างนี้มากเลยอะน่ารัก
ใช่ไหม แต่มันอยู่ใกล้สุสานไปนะ
ทำไมอ่ะกลัว
ก็เนี่ยสุสานอยู่เนี่ย
ฉันไม่กลัวใครกลัวก็กลัวไป
แล้วบ้านอยู่ตรงนี้ โอ้ทุกคนนี่คือ ตัวปราสาทแบบ เป็นแนวปราสาทยุคกลางอ่ะทุกคน ไม่ใช่ปราสาทแบบสวยหรูแบบราชวังปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นหินที่แบบทำเหมือนเป็นแบบ fortress
ซากปรักหักพังที่เห็นอยู่นี้ ในอดีตคือส่วนหนึ่งของปราสาทเมืองบริดจนอร์ธ ที่สร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 12 โดยโรเบิร์ต เดอ เบเลียม เอิร์ลเชื้อสายฝรั่งเศส 1 ปีถัดมาหลังจากสร้างเสร็จ ปราสาทนี้ถูกยึดเป็นของคิงเฮนรี่ที่ 1 ครับ
ทุกคนมันใหญ่มากเลยนะ ฉันอยากรู้ตอนก่อสร้างต้องใช้คนกี่คนอะ น้องหลงรักกุหลาบที่นี่มากเลยอะ คือ จะใหญ่ไปไหน ใหญ่แบบฝ่ามืออะล้นๆอะ กุหลาบที่บ้านนี่เท่ากับ ต้มหูอะ ดอกใหญ่มากดอกครึ่งหนึ่งของหน้า นอกจากอากาศดีแล้ว ผู้คนก็น่ารักมาก เสียงที่คนได้ยินจากขวามือนะคะ ก็คือเสียงของรถจักรไอน้ำที่เรา ไปนั่งมาก็คือจาก Severn Valley Railway เมื่อกี้ นะฮะกุหลาบ กุหลาบคือตะโกนว่ากุหลาบ ใหญ่มาก อ๋อ เป็นแบบอนุสรณ์ทุกคน
เราควรจะแบบถ่ายหน้าพุทธเถอะนั่งอยู่บนนั้น
อุ้ย อุ้ยมันจะดีเหรอ มันดูแปลกๆนะ
ทำไมล่ะ
<laughs> ขึ้นไปคนเดียว
เหมือนแบบว่าเดี๋ยวจะทำเชื่อไหมเดี๋ยวจะทำ
เหมือนเป็นเวที
อุ้ยจะดีเหรอ
เหมือนเป็นเวทีจะดีเหรอ แต่ว่าสักพักขึ้นไปยืนตรงนั้นนะคะ กำลังดีเลย นี่รู้แล้วจ้า ใกล้มากทุกคนตรงนี้ใกล้กับสถานีรถไฟ
แม่ขี้โกงอ่ะเมืองเนี้ย แปลว่าอะไร แม่ขี้โกงแม่สวย
เออสวย เนี่ยวิวเนี้ยวิวที่เป็นโค้งรถเงี้ย สวย
ลูกค้า
ทุกคนวันนี้ก็เที่ยวเสร็จแล้วนะ If you enjoy my video clip, don't forget to like, share and subscribe and comment.
บาย
Bye.
ทำไมตอนเราเดินแล้วแบบว่ารูปไม่สวยตอนเหมือนอยู่ในรถเลย
ฟิลเตอร์ของกระจกอาจจะฟิล์ม
อ๋อหรือว่าเราไม่ได้เดินถึงสะพานนี้
ใช่ เราเดินไม่ถึงสะพานนี้ กุ้งแม่น้ำเผา
มีไหมไม่มี
ไม่มี หรือเราต้องลองซื้อกุ้งแม่น้ำจากที่ไทยแล้วมาปล่อยในแหล่งน้ำที่นี่
เพื่อให้เกิดการเพาะพันธุ์
เพื่อให้ ใช่
ไม่มี predator ค่ะ
ก็คือจะเป็นอะไรนะ
เป็นเหมือนผักตบชวาบ้านเรา
ใช่
ไม่ได้ไอ้นี่เลยนะสร้างมลพิษให้เขา
ใช่ทุกคนสามารถกินได้
เสียสมดุลที่เขามีอยู่
ทุกคนสามารถกินได้เดี๋ยวเราจะเอากุ้งแม่น้ำมาปล่อยที่นี่ ทุกคนจะได้จับกินได้
เขาบันทึกด้วยอ่ะ ลง record ด้วยจ้า
เรื่อง
โอ๊ย
เรื่องแบบนี้น่ะ
กุ้งแม่น้ำอะเหรอ
ดราม่าต้องลงช่วงนี้สักวัน
อ้าวช่องจะได้
subscriber เท่าไหร่นะ subscribe เท่าไหร่นะ
50พอดราม่าปุ๊บ5,000เลย
ดัง
ดังเลย